สวัสดีครับ ผมป๋อมนะครับ วันนี้นะครับ ผมจะเอา แตรสองตัวนี้นะครับ มาเปรียบเทียบนะครับ เสียงให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับสำหรับผู้ที่จะ ซื้อแตรหอยโข่งสักคู่หนึ่งนะครับ มาติดในรถของเรานะครับ จะได้เป็นแนวทางให้เพื่อนๆรู้ว่าฉันชอบเสียงของ BOSCH ฉันชอบเสียงของ Hella นะครับ คลิปนี้ไม่มีเจตนานะครับ ที่จะบอกว่า อันไหนดีกว่ากัน อันไหนเสียงเพราะกว่ากัน หรือว่าเปรียบเทียบในทางแง่ลบนะครับ ผมเป็นผู้ใช้คนหนึ่งนะครับ ที่ซื้อมาใช้ทั้งสองรุ่นนะครับ แล้วก็คิดว่าน่าจะทำคลิปเปรียบเทียบให้เพื่อนๆนะครับ ว่าเพื่อนๆจะชอบเสียงไหนหรือชอบ แบบไหนมากกว่ากันนะครับ เพราะว่าแต่สองตัวนี้ในความคิดผมนะ ราคาใน Shopee นะครับ มันผมมองว่าลดลงมาเยอะจากเมื่อก่อนนะครับ คู่หนึ่งห้าหกร้อยหรือว่าพันบาทนะครับ ตอนนี้เนี่ย ตัวนี้ผมซื้อมาจาก Shopee นะ สองร้อยสิบบาทส่งฟรี ตัวนี้นะครับ อ่าถ้าผมจำไม่ผิดนะ ประมาณ สองร้อยกลางๆส่งฟรีนะครับ ก็เลยคิดว่ามันน่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆที่จะเลือกแตรมาใส่รถเรา สักคู่หนึ่งว่าใครจะชอบเสียงไหนแบบไหนอะไรยังไงนะครับ อ่าพูดถึงเรื่องราคากันแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าคันไหนติดตั้งตัวไหนยังไงนะครับ คันนี้นะครับคันสีเทาแลมโบนะครับ ใช้ของ Hella นะครับ รุ่น Midnight Black นะครับ ผมไม่ต้องแกะกระชังหน้าให้ดูนะผมจะให้ดูเนี่ยครับเห็นไหมครับนะอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งเห็นไหมครับ ดำๆตรงนี้ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็อยู่อีกฝั่งหนึ่งตัวหนึ่งนะครับ น่าจะมองไม่เห็นนะครับสำหรับ Isuzu Dragon นะครับ ปี สองพันสอง นะครับ สามารถติดแทนของเดิมได้เลยนะครับเพราะว่าเขามีรีเลย์มาให้อยู่แล้วนะครับ ส่วนรุ่นอื่น ผมขออนุญาตไม่กล่าวถึงนะครับ ส่วนเจ้าคันสีดำของผมนะครับ ใช้ของ BOSCH นะครับ ดูนะครับนี่เห็นไหมครับ เห็นไหม ผมขี้เกียจถอดกระชังหน้าออกนะแค่บอกว่า คันไหนใส่รุ่นไหนยังไงนะครับแล้วเดี๋ยวก็มาลองฟังเสียงกันดูนะครับ ดราก้อนผมทั้งสองคันนี้นะครับ ติดตั้งแตรได้เลยนะครับ เพราะว่าเป็นปี สองพันสอง รุ่นเดียวกันต่างแค่คนละสีนะครับ มีรีเลย์มีอะไรมาให้เรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องต่อรีเลย์เพิ่มนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันนะครับว่า เทาแลมโบเป็น Hella นะครับ ส่วนคันสีดำนะครับ เป็น BOSCH นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะบีบ แตรคันเทาแลมโบนะครับ ที่ใช้ Hella นะครับ แล้วเพื่อนๆลองฟังเสียงกันดูนะครับ คันเทาแลมโบนะครับ เป็นของ Hella นะครับ เดี๋ยวจะไปบีบอีกคันหนึ่งนะครับ เป็นของ BOSCH นะครับ อ่าได้ยินเสียงแล้วนะครับ เสียงเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับทุกคนที่ได้ยินเสียงแตรนะครับ ของ Hella แล้วก็ BOSCH ประชันเสียงกันแล้วนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เพื่อนๆคิดว่ายังไงนะครับ ส่วนผมบอกนะ แต่เนี่ยผมซื้อเองนะครับ ซื้อมาเองเลย ไม่มีใครเอามาให้ผมเปรียบเทียบหรือว่าอะไรผมแค่อยากจะเปรียบเทียบในฐานะผู้ใช้นะครับ ว่า ติดตั้งในรถแล้ว ติดตั้งตำแหน่งเดียวกันนะครับ เสียงที่ออกมาเนี่ย เหมือนกันไหมหรือต่างกันนะครับ หรือว่าใครจะชอบ เสียงแบบไหนมากกว่ากันนะครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึงลักษณะรูปร่างหน้าตาของแตรเขาดีกว่า ผมจะให้ดูจากในกล่องนะ เพราะว่าแตรเนี่ยผมใส่รถไปเรียบร้อยแล้ว ผมไม่อยากมาแกะแล้วถอดประกอบ เพราะว่า จุดประสงค์ในการทำคลิปครั้งนี้เนี่ยคืออยากจะให้ฟังเสียงแตรนะครับว่า ใครชอบเสียงไหนอะไรยังไงนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปดูตัว body เขานะ จากในกล่องว่ามันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึงตัว body เขาก่อนนะครับ ของ BOSCH นะครับ ที่อยู่ในคัน Dragon โฟร์ Wheel สีดำนะครับ หน้าตาเขาจะประมาณประมาณนี้เลยนะครับ สีเทาๆ มีเขาเรียกว่า ตัวกันน้ำได้ด้วยนะครับ อ่านะครับ ตัวนี้ราคาจะแพงกว่า Hella นะครับ Midnight Black นิดนึงนะครับ อ่าเขาบอกว่ากันน้ำได้นะครับ พูดถึงเรื่องความคงทน ผมก็ยังบอกไม่ได้นะ เพราะเพิ่งซื้อมาใหม่ทั้งคู่นะครับ ส่วนตัว Hella นี่นะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ หอยโข่งคว่ำข้างล่างนะครับ ซึ่งโอกาสที่น้ำจะเข้าเนี่ย ถ้าไม่มีใครทะลึ่งไปฉีดย้อนศร ผมคิดว่าไม่น่าจะเข้า เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องการกันน้ำนะครับ ผมมองว่า ก็ใกล้เคียงกันนะครับ ตัวนี้คว่ำลง ส่วนตัวนี้เนี่ยมีตัวกันน้ำแต่ถ้าถามผมนะ ผมมองว่าเหมือนในกรณีรถผมเนี่ย ผมล้างกับเครื่องยิงน้ำแรงบ่อยๆนะครับ ผมว่าตัวเนี้ยมีโอกาสที่น้ำจะเข้าสูงกว่าตัวนี้ในความคิดของผมนะอ่าจากที่ผมใช้งานเพราะรถผมรถโฟร์วินต้อง บุยตะลุยขี้โคลนอะไรบ่อยๆ ก็ต้องล้างกับน้ำแรงนะครับ ไม่ได้แบบเป็นรถที่ขับหรูๆในเมืองนะครับ เดี๋ยวผม จะ ท้ายคลิปนะครับ ผมจะ ให้เพื่อนๆฟังอีกทีนึงแล้วเปรียบเทียบดูซิว่า เสียง ที่มันต่อกันเลยเนี่ย เพื่อนๆคิดว่าอันไหน ที่เพื่อนๆคิดว่าโดนใจเพื่อนๆว่ากัน แต่สำหรับผมนะ ส่วนตัวผม เวลาผมขับอยู่ในรถ แล้วผมบีบแตรเนี่ย ผมชอบเสียงตัวนี้มากกว่า ในความคิดผมนะ ผมชอบเสียงตัวนี้มากกว่า ผมมองว่า มันเพราะกว่า มันฟังสบายกว่า ในความคิดผมนะ คือมันแหลมมันทุ้มพอดีในความคิดผมนะครับ ผมขอย้ำตรงนี้ ส่วนเพื่อนๆคิดว่าอ่าฉันใช้ BOSCH แล้ว ฉันถูกใจ BOSCH มากกว่า ฉันใช้ Hella ถูกใจมากกว่านะครับ ก็ แชร์ประสบการณ์ แชร์ความคิดเห็นไว้ใต้คอมคอมเมนต์ของใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากนะครับสำหรับทุกคนที่เข้ามาช่วยไลค์ช่วยแชร์นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ค่ะ บอสค่ะ